ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมได้นำอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมสะสมไว้อยู่นะครับในประเภทพระบูชานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อาจจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ นำพระบูชานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ออกวัดอินทารามนะครับ ปีพ.ศ. 2493 นะครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่ พบเจอได้ยากนะครับ และปัจจุบันนี้ที่หลงเหลือที่สภาพสมบูรณ์อยู่นี่น้อยนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอามาทำวิดีโอให้รับชม1องค์นะครับ เป็น ขนาด 4 นิ้วนะครับ เป็นขนาด 4 นิ้วนะครับ แบบนี้ก็จะมีอยู่ 2 พิมพ์นะครับสำหรับ หลวงพ่อเดิมที่ออกวัดอินทารามนะครับ ที่เป็นหน้าตัก 4 นิ้วแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะมี 2 พิมพ์นะครับที่ เป็นพิมพ์นูนนะครับ กับพิมพ์จมนะครับ วันนี้ผมเอาแบบพิมพ์นูนมาให้ดูนะครับ ก็เป็น รูปหล่อขนาดบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ไม่ใช่ ออกที่วัดหนองโพนะครับ อันนี้ก็จะหน้าตาแปลกๆหน้าตาแปลกๆนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ เพราะว่าออกที่วัดอินทารามนะครับ หน้าตาจะไม่เหมือนกับ ที่ออกที่วัดหนองโพนะครับ พระบูชานี้ก็ สร้างปีพ.ศ. 2493 นะครับ วันนี้ก็เอามาให้รับชม1องค์นะครับ1วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ มีความหายากนะครับ แล้วก็ ความสมบูรณ์มากนะครับ ชิ้นนี้นะครับ องค์นี้นะครับ มีความสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้เป็นของเดิมๆนะครับ ผมก็ได้มานะครับ จาก คนที่เขา เก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นพรรษาสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ปี 2493 นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมมรณภาพปีพ.ศ. 2494 นะครับ อันนี้เป็นตัวหนังสือนูนนะครับสำหรับ องค์นี้นะครับ ผมก็ มีพระบูชานะครับของสายจังหวัดนครสวรรค์อีกหลายองค์นะครับ ผมก็ อาจจะทยอยทำวิดีโอให้รับชมได้เรื่อยๆนะครับอาจจะมาทำให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับเกจิสายนครสวรรค์นะครับ เพราะว่า ผมศรัทธาครูบาอาจารย์สายนครสวรรค์นะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลของ ครูบาอาจารย์สายนครสวรรค์เยอะนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมอีกหนึ่งรูปแบบนะครับผลัดเปลี่ยนกับ ประเภทมีดนะครับ วันนี้ก็ นำมาให้ชมนะครับ เป็นพระบูชานะครับที่หายากนะครับ หายากกว่ามีดนะครับ เพราะว่า เขาใช้บูชากันทุกวันทุกวันนะครับหลงเหลือสภาพสวยๆแบบนี้นี่น้อยนะครับ เหลือน้อยนะครับ ปัจจุบันนี้อันนี้น่าจะ จากการ ประมาณนะครับ อันนี้น่าจะสร้างหลักร้อยนะครับ เพราะว่า เป็นพรรษาสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับ ก็เลย สร้างออกมาน้อยนะครับ แล้วก็คนใช้ทุกวันทุกวันแล้วไม่รู้วิธีการเก็บรักษานะครับ คนในสมัยก่อนก็ เวลาสงกรานต์ก็ออกมารดน้ำนะครับ มันเป็น จริงๆพระบูชานี่ไม่ควรโดนน้ำนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยโดนน้ำนะครับ อันนี้เป็นของเดิมๆนะครับ ผมก็ได้มานะครับ องค์นี้ผมได้มาแถวลพบุรีนะครับ ก็ตรงตามที่ ตามประวัติเลยนะครับ ที่หลวงพ่อเดิมก็ไปอยู่แถวลพบุรีนะครับ ในสมัยก่อนนะครับไปอยู่ที่ วัดนะครับ เพราะว่าวัดใน การดูแลของหลวงพ่อเดิมนี่มีอยู่หลายที่นะครับไม่ใช่แค่นครสวรรค์นะครับ ที่ จังหวัดลพบุรีนี่ก็มีนะครับ นี่ก็เป็น ขนาด4นิ้วนะครับ นี่ดูหน้าตาชัดนะครับ ดูนิ้วนะครับ นิ้วเท้านะครับ นิ้วมือนะครับ ติดหมดเลยครับนี่นะครับ นี่สังคตินี่เป็นเส้นนะครับ ต้องเป็นเส้นชัดเจนอย่างนี้นะครับ อันนี้คือของเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นพระหล่อนะครับ นี่ฐานก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ วันนี้ เอาพระบูชาของหลวงพ่อเดิมนะครับ เอามาให้ทำนะครับ เพราะว่า เป็นของที่หายากนะครับ แล้วก็สภาพสมบูรณ์ดูง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ มีน้อยนะครับในปัจจุบันนะครับ ไม่มีคนเอาออกมา ทำนะครับ หรือเอาออกมาให้ชมนะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับ ก็เลยเอาของหลวงพ่อเดิมนะครับ อีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับของท่านนะครับ เอามาให้ชมนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ และรุ่นนี้ก็ หน้าตาก็จะแปลกๆหน่อยนะครับสำหรับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ออกวัดอินทารามนะครับ นี่นะครับจะ หน้าตาจะไม่เหมือนที่ออกจากวัดหนองโพนะครับ แต่ว่าหน้าตาต้องคมชัดนะครับ ถึงจะออกวัดอินทารามนี่แต่หูนี่นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ต้องคมนะครับ นี่ดูจมูกนะครับ แล้วก็ดูตานะครับ แล้ว ดูเส้นตรงคอนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงหัวนะครับ รุ่นนี้ตรงหัวจะเป็นขีดๆอย่างนี้นะครับ นี่ขีดๆอย่างนี้นะครับสำหรับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ออกวัดอินทารามนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่จะเป็นขีดๆอย่างนี้นะครับ นี่ดูตรงคอนะครับ เส้นหลังนะครับ ชัดเจนนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ เก่านะครับ เก่าลึกเลยนะครับแบบนี้นะครับ สร้างปีพ.ศ. 2493 นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ประมาณ 70 กว่าปีนะครับ 73 74 ปีนะครับสำหรับ พระบูชารุ่นนี้นะครับ4นิ้วนะครับ มีน้อยนะครับ หายากนะครับ หายากนะครับ มีดว่าหายากแล้วนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ พระบูชานี่หายากกว่านะครับ เพราะว่าคนใช้นะครับในการ พอสงกรานต์นะครับ หรือว่าขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ จะเอาไปรดน้ำกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ผิดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้พระชำรุดเสียหายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใต้ฐานนะครับ นี่ก็เป็น ดินไทยนะครับสำหรับ พระบูชาหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับ เป็นดินไทยนะครับ นี่ดูความเก่านะครับของดินนะครับ เก่ามากนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ ผมทำเอามาผมได้นำเอามาทำวิดีโอให้รับชมนะครับ ในประเภท พระบูชานะครับ ขนาด4นิ้วของหลวงพ่อเดิมนะครับ หายากนะครับแบบนี้นะครับ และที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้นี่สมบูรณ์ 100% เลยนะครับที่ผมได้มานะครับ ผมคัดขึ้นมาทำวิดีโอให้ชมแต่ละชิ้นนี่คือ สุดยอดสุดยอดแล้วก็สมบูรณ์ทั้งนั้นนะครับแล้วก็แปลกๆนะครับแต่ว่านี้มีอยู่ในประวัติการจัดสร้างนะครับแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่สมบูรณ์มากนะครับถ้าใคร บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับสำหรับพระบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ออกที่วัดหนองโพนะครับอันนี้ออกที่วัดอินทารามนะครับ อาจจะมี2พิมพ์นะครับ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ดูคราบนะครับดูคราบฝุ่นคราบอะไรที่เขาเก็บไว้นะครับ นี่ดูคราบฝุ่นคราบไคลนะครับที่เกาะตามตัวโลหะนะครับ หน้านี่ต้องคมนะครับ ใต้ฐานนี่ใช้ดินไทยนะครับ หูนี่ชัดเลยนะครับนี่ชัดเจนหน้าตาได้ชัดเจนนะครับจมูกโด่งนะครับ นี่ผมวางดีกว่านะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่นะครับ เก่ามากนะครับ นี่ตรงหัวก็จะเป็นขีดๆนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นใช้วิธีการหล่อนะครับเพราะว่าเป็นพระบูชานะครับก็จะใช้ในการหล่อนะครับสำหรับ พระบูชานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเกจิท่านไหนนะครับที่เป็น พระบูชานะครับเขาจะใช้วิธีการหล่อนะครับเราก็ต้องไปศึกษานะครับวิธีการหล่อนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่านี้ผมก็เอาอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าครูบาอาจารย์สายนครสวรรค์นะครับที่ หา ชมได้ยากนะครับแล้วก็ดูง่ายๆนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับเอามาทำวิดีโอให้รับชมนะครับ หน้าตาต้องชัดนะครับ นี่ จะมี2พิมพ์นะครับนี่ถ้าใครเจอนะครับในบ้าน คนเก่าคนแก่นะครับที่ ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่า ได้บูชานะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ไปที่เป็นพระบูชาแบบนี้ไว้นะครับอันนี้ต้องรีบเก็บเลยนะครับเพราะว่าหายากนะครับนี่หายากนะครับแล้วก็มีราคาที่ สูงนะครับหายากกับมีดนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนี่ว่าหายากแล้วนะครับนี่พระบูชานี่หายากกว่านะครับที่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับผมก็มี1องค์นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับใต้ฐานนี่เป็นดินไทยนะครับแล้วก็ เป็นตัวหนังสือนูนนะครับองค์นี้นะครับนี่ ออกวัดอินทารามนะครับนี่สภาพนี้เต็มร้อยเลยนะครับ นี่อายุพระประมาณ70กว่าปีนะครับ73ปี74ปีนะครับออก สร้างขึ้นในปี2493นะครับท่านหลวงพ่อเดิมปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับนี่เป็นพรรษาสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับหายากนะครับ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่สมบูรณ์นะครับผมก็จะมาทำ ของเกจิสายนครสวรรค์เรื่อยๆนะครับที่เป็นพระบูชานะครับแล้วก็ วัตถุมงคลอื่นๆนะครับอย่างเช่นมีดหมอนะครับหรือว่าพระงาแกะนะครับ ประเภทเสื้อยันประเภท ผ้ายันนะครับที่มีรอยมือนะครับหรือว่ารอยจานของครูบาอาจารย์นะครับผมก็จะมาทำ วิดีโอให้รับชมเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของผมนี่เหลืออีกเยอะนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้ทำวิดีโอนะครับที่ดูง่ายๆนะครับก็จะมาทยอยทำให้ชมนะครับ วิดีโอนี้นะครับหากใครเห็นว่า มีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะครับ ประเภทพระบูชานะครับหรือว่าอื่นๆนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่า เกจิสายนครสวรรค์ท่านอื่นๆนะครับก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับทาง ID Line นะครับ 0989315050 นะครับ หรือว่าติดต่อผมโดยตรงนะครับ 0989315050 นะครับ มีประสบการณ์แปลกๆนะครับเรื่องเล่าแปลกๆเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าเกจิสายนครสวรรค์นะครับก็ ส่งมาเล่าให้ผมฟังได้นะครับเพื่อจะได้ เป็นวิทยาทานนะครับผมจะได้มาเล่า ในช่องวิดีโอผมนะครับ วันนี้ก็ พอสมควรนะครับ10 นาทีนะครับสำหรับพระบูชาของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ